เจ็บหนักกว่าที่คิดทาเครุหัวเข่าร้าวอาการน่าเป็นห่วง ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ศึก ONE 165 เราคงยังจำกันได้ดี ซุปเปอร์เล็กกับทาเครุได้เผชิญหน้าซัดกัน เรียกได้ว่าเป็นศึกสองสายเลือด สานสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น และเป็นการตีตลาดแตกแบบถล่มทลายสำหรับการตีตลาดของ ONE Championship ที่ประเทศญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าในไฟต์นี้ผลจะออกมาไม่ประทับใจทางด้านของแฟนมวยญี่ปุ่นสักเท่าไหร่ เนื่องจากทางด้านของซุปเปอร์เล็กสามารถเอาชนะทาเครุไปได้แบบสวยงาม และซึ่งหลังจากสิ้นเสียงระฆังไปในยกสุดท้าย อาการบาดเจ็บของทางด้านทาเครุไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ เนื่องจากขาซ้ายรับแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กมาจนมากเกินไป จนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บอย่างหนักที่เห็นในภาพ ถึงแม้ว่าทาเครุนั้นได้ออกมาโพสต์ตลอดว่าอาการบาดเจ็บณปัจจุบันมีการอัปเดตว่าดีขึ้นมากน้อยเพียงใด และมาในวันนี้อาการล่าสุดของทาเครุก็ได้ออกมาอัปเดตอาการ โดยโพสต์ผ่าน Facebook และ IG เป็นอาการที่แฟนมวยไม่ค่อยประทับใจกันสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากอาการบาดเจ็บหนักพอสมควรที่น่าจะหายได้ยาก แต่ทั้งนี้แฟนมวยก็ยังให้กำลังใจทาเครุให้หายโดยเร็ว และกลับมาทำหน้าที่ฮีโร่นักสู้ของชาวญี่ปุ่นอีกครั้ง และผมจะมาสรุปคร่าวๆที่ทาเครุได้โพสต์ข้อความอัปเดตอาการล่าสุดของเขา ว่าโพสต์ข้อความไว้ว่าอย่างไร เราไปฟังกันครับ ตอนนี้พบกระดูกเข่าร้าวอีก 2 จุด เมื่ออาการบวมที่ขาของผมดีขึ้น จึงไปสแกน MRI และพบว่าเข่าของผมร้าว 2 จุด ซึ่งในยกที่ 1 หลังจากผมยกบังลูกเตะของซุปเปอร์เล็กก็รู้สึกได้เลยว่าเข่าเหมือนจะมีปัญหา ซึ่งหลังจากการชกมีบางคนบอกว่าทำไมผมไม่ยกบังลูกเตะของซุปเปอร์เล็กเลย แต่ผมพูดตรงๆนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมยกบังจริงๆ เข่าผมคงพังไปแล้วแน่ๆ และน่าจะยืนได้ไม่ครบยกอย่างแน่นอน และนี่ถือว่าเป็นความอ่อนแอของผมเองครับ แล้วก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่ากว่าจะกลับมาสมบูรณ์ อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยทีเดียว แต่ผมก็จะพยายามเพื่อไปต่อให้ได้ครับ ซึ่งหลังจากที่ทาเครุได้โพสต์ข้อความนี้ออกไป แฟนมวยทั่วโลกและชาวญี่ปุ่น ก็ได้ออกมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ว่าให้สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ ทางด้านทาเครุผมนี่ยอมใจแบบสุดๆสำหรับสปิริตของเขาเลย ก็ได้โทษตัวเองที่เป็นความอ่อนแอของตัวเขาถึงได้เป็นแบบนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังคงคิดว่าทาเครุยังสามารถไปต่อได้อีกไกลใน ONE Championship เอาละครับ ยังไงก็ขอให้แฟนมวยไทยทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้ทาเครุให้หายไวๆ ไม่แน่ไฟต์ต่อไป เขาอาจจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ และก่อนที่จะจบคลิปไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยครับ